สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seek Send Channel นะฮะตอนแรกถ้าเกิดว่าใครได้เห็นที่ต้นหัวคลิปก็จะคิดว่าอ้าวไหนบอกว่ามาเที่ยวโรงแรมสำหรับน้องหมานะครับแต่คราวนี้เนื่องจากว่าเรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ นอนเลยแล้วปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยห้องก็ค่อนข้างรกมากก็เลยตัดสินใจว่าออกมาข้างนอกก่อนนะครับให้แม่บ้านเขาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับไปเนี่ยจะไปรีวิวให้ดูว่าที่พักที่ชื่อว่า Hill Fresco เนี่ยที่เราเคยไปเมื่อประมาณ2ปีได้ไหมพี่ ประมาณ 2-3 ปีนะครับที่เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างว่าคลิปแรกที่เรามาเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างแต่ว่าคลิปตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะพักที่ตึกเก่าที่สลับสัตว์เลี้ยงเข้าได้แล้วก็พักอยู่ที่ประมาณชั้น2ชั้น3นะครับแต่รอบนี้เรามาที่ห้องที่เป็นริมสระว่ายน้ำเลยก็จะให้ดูว่าด้านในบรรยากาศห้องเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Scoop Beach ใช่ไหม
ใช่ครับ
Scoop Beach นะฮะซึ่งอันนี้อยู่ใกล้ๆกับ โรงแรมเลยนะครับตรงนี้อันนี้คือเครื่องดื่มประจำร้านเขานะครับอาจจะละลายหมดแล้วร้านอยู่ตรงไหนร้านก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมวิลันดานะครับก็จะอยู่ด้านหน้าติดริมหาดเลยครับก็เลยมานั่งหายใจทิ้งก่อนบรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้ประมาณสัก 4 โมงเย็นร้อนหน่อยแต่ว่ามีลมตลอดเวลาก็เป็นถือว่าเป็นทริปครอบครัวที่พาทั้งคุณแม่มาแล้วน้องสาวพาหลานมาพาเพื่อนพาน้องเขยมาเที่ยวที่นี่นะครับแล้วก็คนสำคัญสุดก็คือยูโรปอนปอนนะฮะก็คือน้องหมา2ตัวพามาเที่ยวให้ผ่อนคลายนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับที่พักสัตว์เลี้ยงเรื่อยๆนะครับว่ามีโรงแรมไหนที่น่าไปบริการดีๆบรรยากาศดีๆแล้วก็มี facility สำหรับน้องหมานะครับก็จะเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะดูก่อนว่าอาจจะเปลี่ยนแนวทางช่องใหม่เนื่องจากว่า ห่างหายไปประมาณ9เดือนไม่ได้ทำคอนเทนต์ลงเลยนะครับก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเฮ้ยอยากจะทำอะไรที่มัน simple แล้วก็เรียบง่ายขึ้นตอนนี้อายุอานามก็ไม่ได้น้อยแล้วนะครับเดี๋ยวช่องใหม่จะเป็นยังไงหรือรูปแบบรายการจะเป็นยังไงเนี่ยอาจจะอัดคลิปแยกออกมาแล้วขึ้นไว้ที่หน้าแรกของ Channel Seek Send นะครับว่าจะชื่อช่องอะไรรูปแบบการคอนเทนต์จะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคตอนนี้เป็นก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับให้ดูข้างหลัง นี่ก็คือ โรงแรมอยู่ด้านหลังอาจจะมองไม่เห็นไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยตึกจะมีอยู่2ตึกนะก็คือ ตึกอันนี้ตึกใหม่นะครับแล้วก็อันนู้นคือตึกเก่าตึกใหม่ตรงนี้จะเป็นตึกที่ สัตว์เลี้ยงจะเข้าพักไม่ได้นะครับแต่ตึกเก่าเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะเข้าพักได้ทุกห้องเลยนะฮะด้านล่างก็จะเป็น ที่มีสระว่ายน้ำด้านบนก็จะเป็นห้องพักที่ปันเคยมาทำคลิปไว้แล้วคราวที่แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เข้าทางด้านนี้ดีกว่านะฮะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เข้ามาจากฝั่งทางเข้านะครับโซนด้านนู้นเนี่ยจะเป็นโซนที่สำหรับให้น้องหมาจะมีป้ายบอกอยู่นะครับแล้วก็นี่เป็นล็อบบี้อีกทางด้านหนึ่งนะครับอันนู้นก็มีทางด้านหนึ่งนะเอาเข้าด้านนี้ก่อนนะครับ มันต้องเลี่ยงคนก่อนอ่ะอันนี้คือสระว่ายน้ำนะ ตึ๊บเข้าไปนะฮะ สระว่ายน้ำ ก็ใครก็มาเล่นได้นะครับส่วนห้องของปันเนี่ยจะอยู่ ชั้นด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยที่ติดกับสระว่ายน้ำเข้าได้2ทางนะครับทางด้านหนึ่งก็คือทางนู้น อันนี้คือลิฟต์นะครับแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปเข้าทางด้าน ประตูหน้าห้องอาจจะพาไปดู เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าห้องนะครับเข้าทางนี้ก็ได้นะแต่ว่าของปันเองจะไปทางด้านนี้ ไปทางด้านสระว่ายน้ำ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหลังจากที่เขาทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเป็นยังไง <laughs> ได้ไม่ได้นะฮะ ห้องโอเคหรือเปล่าจากที่เมื่อเช้ารกมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นคนมาเล่นเล่นน้ำกันนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นห้องที่คุณแม่อยู่แล้วก็อันนี้นอนตายไปแล้วจากเมื่อกี้นี้ไปวิลันด้ามาแล้วก็เหนื่อยกันร้อนนะครับไปเข้าไปดูในห้องกันนะฮะ ซึ่ง ในห้องก็จะเจอ น้อง จ๊ะเอ๋ ยูโรกับปอนปอน <laughs> เป็นไงลูก สมมติถ้าเกิดใครมาใหม่เนี่ยเขาก็จะมี หมายถึงว่ามาวันแรกนะฮะผ้าปูที่นอนจะไม่ใช่เป็นแบบนี้จะเป็นผ้าซาตินแล้วก็จะมีลายหน้าน้องหมาใหญ่มากนะครับแต่นี้เรามาอยู่คืนที่2แล้วเขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นผ้าสีขาวนะครับตรงนี้จะเป็นเบาะสำหรับน้องหมาไว้อยู่นะครับซึ่งอันนี้โรงแรมมีให้ปกติแล้วเนี่ย ชั้นบนเขาจะเป็นที่นั่งเป็นเหมือนเบาะน้องหมาเป็นที่นอนหมานะครับแต่อันนี้จะเป็นเบาะเป็นเหมือนกับผ้าหนาๆอย่างนี้มาให้ซึ่งผ้านุ่มมากแล้วบอกเลยว่าความสะอาดคือแบบที่สุดอะที่นี่เข้ามาไม่มีกลิ่นสาบของสัตว์เลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ขนเขินอะไรเงี้ยเขาทำความสะอาดดีมากไม่มีขนจากน้องหมาตัวก่อนๆนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นเตียงนอนนะครับแล้วก็มาทางด้านขวาตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์นะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้เป็น ที่เอาไว้สำหรับนั่งดูเวลาที่จะ มีใครเล่นน้ำอยู่ด้านนอกหรือให้น้องหมาเอาไว้เห่ากันเพราะปกติแล้วเนี่ยก็จะมีหมาวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกเนี่ยฮะ แล้วก็ไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยก็จะปีนบนหมอนแล้วก็ไปเห่า หมาด้านนอกนะครับส่วนตัวนี้เขาก็มี complimentary ให้นะฮะสำหรับคนที่เห็นเลยรู้เลยว่าอันนี้ดูดวงนะไม่ใช่เล่นไพ่ดูดวง <laughs> เขาก็จะมีเป็นถ้วยชามแบบนี้ให้นะครับแล้วก็จะมีอาหารทานเล่นของน้องหมาอย่างนี้นะครับเอาไว้ทานเล่นได้นะครับก็อันนี้มีให้อยู่แล้วที่ห้องนะครับส่วนอันนี้น่าจะให้วันเดียวเนาะ ให้วันแรกวันเดียวนะครับเพราะว่าแต่อันนี้ยูโรปอนปอนยังไม่ได้ทานนะฮะ มีโต๊ะมาให้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานไฟเยอะมากหลายจุดมากห้องนี้นะครับมีตรงนี้ไฟโต๊ะทำงานก็ มีไฟทางเข้าไฟกระจก ไฟหัวเตียงไฟแบบ หัวเตียงที่เป็นแบบ decoration ตรงนี้แล้วก็ไฟด้านบนอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ส่วนความชอบของห้องนี้คือปันชอบตรงที่มันมีปลั๊กเยอะมากอันนี้ปลั๊กสำหรับไดร์เป่าผมนะครับอันนี้ปลั๊กตรงใต้เตียงข้างๆเตียงนะครับแล้วก็มี ปลั๊กตรงนั้นอีก นั่นก็มีปลั๊กอีกนะฮะ แล้วก็มีปลั๊กตรงนู้นอีกนะฮะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะ แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้อีก นี่มีปลั๊กตรงนี้อีกนะครับ ของในห้องมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีอันนี้จะเป็นกาน้ำร้อนและมีชุดกาแฟให้มีน้ำให้นะครับมีตู้เย็นให้ส่วนพวกนี้ไม่ต้องไปดูท่านนี้เอามาเองก็คือรกมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าก็จะมี ตู้เซฟให้ดูด้านล่างด้วย เซฟอยู่ตรงนี้อันนี้คือตู้เซฟนะครับ ห้องน้ำถ้าใครสงสัยว่าเป็นยังไง น้ำแรงไม่แรง เดี๋ยวจะให้ดูห้องน้ำ ปึ๊บ อันนี้ก็จะของใช้เยอะหน่อยนะครับ นี่น้ำแรงมากนะฮะส่วนพวกอันนี้เขาจะมีให้นะพวก cotton bud แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับกระจกก็คือบานใหญ่มากนะครับส่วนชักโครกตรงนี้ใครที่มีผู้สูงอายุหรือว่าน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยชักโครกอันนี้จะใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปนะถ้าเกิดว่า โรงแรมที่ราคาไม่สูงเท่าไหร่ราคาแบบถูกๆหน่อยเนี่ยเขาจะเป็นชักโครกที่ตรงก้านตรงนี้ครับมันจะเป็นก้านคอเล็กๆและนั่งแล้วเสี่ยงหักมากส่วนอันนี้เป็นชักโครกแบบ full body อ่ะใหญ่เลยนะครับน้ำหนักตัวเยอะๆหรือสูงอายุหน่อยกลัวผู้ใหญ่จะแบบล้มจะชักโครกแตกก็ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะผ้าก็จะมีมาให้แบบ2ผืนใหญ่แล้วก็2ผืนเล็ก ส่วนน้ำตรงนี้ บอกเลยว่า shower อันนี้มันแบบแรงมากนะ เนี่ย เห็นไหมว่า แรงมาก นะครับเอาเดี๋ยวปิดก่อน น้ำแรงมากใครชอบอาบน้ำแรงๆหรือว่าแบบน้ำอุณหภูมิอุ่นๆอย่างเงี้ยที่นี่คือน้ำเขาดีนะครับ นี่คือภาพรวมให้เห็น นะ ห้องโอเคเลยนะครับบางทีเมื่อกี้ปันถ่ายมันมีทั้งมืดทั้งสว่างเพราะว่าใส่ฟิลเตอร์นะครับอย่างนี้มันก็สว่างไปก็เลยเปิดฟิลเตอร์มันก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับห้องดีสะอาดสะอ้านมากนะครับ เป็นไงฮะอันนี้ก็ ให้ดู คร่าวๆ เดี๋ยวขอนั่งคุยกันอาจจะใช้จับแบบนี้เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ โอเค ถ้าจะให้สรุปว่าที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย โรงแรมที่สามารถจะเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปพักได้เนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยปันก็จะหาโรงแรมที่สามารถจะเอาสัตว์เลี้ยงไปพักได้และดูว่า Facility เป็นยังไงการบริการเป็นยังไงห้องพักเป็นแบบไหนก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า มันมีที่ไหนบ้างที่สามารถจะพาลูกๆของเราไปเที่ยวได้นะครับอย่างที่2เลยเนี่ยห้องพักที่นี่คือราคาสมเหตุสมผลมากนะครับมันอาจจะไม่ได้ระบุว่าราคาประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณหลักพันนิดๆนะฮะขึ้นอยู่กับว่าช่วงเทศกาลหรือเปล่าแล้วก็ ช่วง low season ไหมแต่โดยรวมภาพรวมคือราคาดีมากถ้าเทียบกับสถานที่พักไม่พลุกพล่านแล้วก็เดินทางสะดวกนะฮะแอร์เย็นฉ่ำตลอดทั้งคืนแล้วก็น้ำไหลแรงมากปลั๊กเยอะมากนะครับราคาถือว่าดีมากนะฮะอย่างที่3อาหารที่นี่ค่อนข้างอร่อยแล้วก็เวลาที่เราสั่งมาทานที่ห้องเนี่ยหรือว่าไปทานที่อาหารตอนเช้าเนี่ยมันจะ feel เหมือนกับแม่ทำให้เราทานข้าวที่บ้านนะครับอาหารรสชาติผู้ดีมากแล้วก็ใช้วัตถุดิบดีนะครับอยากจะ recommend คราวที่แล้วรู้สึกจะบอกเป็นยำวุ้นเส้นไปแล้วก็กะเพรารอบนี้MVP ของเราคือข้าวคลุกกะปิอร่อยมากลองไปสั่งดูนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยที่พักที่นี่เนี่ยเห็นว่า เขาจะ renovate ใหม่นะครับแล้วก็จะทำเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นิดนึงเรื่องของ sustainability เรื่องของ eco friendly นะครับคือในอนาคตที่ปันเห็นเขาคุยไว้นะฮะว่าจะมีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างเช่น สมมติที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยากจะเข้ามารู้ว่าวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงบ้างก็จะมีการตักบาตรมีการปลูกป่าชายเลนมีการทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับฉะนั้นปันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากว่าการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่มานอนไปเที่ยวกินเหล้าแล้วก็ออกไปเที่ยวอยู่แค่นี้นะฮะมันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายซึ่ง Hill Fresco เนี่ยเป็นโรงแรมที่กำลังใส่ใจแล้วก็จะหยิบยกเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นสาระสำคัญเป็นหนึ่งในแคมเปญหลักๆในการทำโรงแรมและที่พักแห่งนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่อนาคตเกิดแคมเปญนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เขาเริ่ม launch แล้วเนี่ยสามารถจะชวนเพื่อนๆหรือว่าอาจจะเป็น corporate ใหญ่ๆเป็นโรงแรมเป็นโรงเรียนหรือเป็นคนที่อยู่ในบริษัทของเราเนี่ยเข้ามาจองที่พักแล้วก็ดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรให้เราทำนอกเหนือจากการแค่มานอนมาพักผ่อนแล้วก็ว่ายน้ำหรือพาน้องหมามานะครับมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวปันจะอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากนี้เมื่อเขาปรับเปลี่ยน renovate โรงแรมแล้วเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นยุคสมัยคือไม่ใช่ว่าทำธุรกิจเพียงแค่หวังกำไรนะฮะแต่ว่าเขาอยากจะทำธุรกิจเพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมชุมชนและก็โลกใบนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากถือว่าครั้งนี้ยูโรปอนปอนก็ได้มาเที่ยวแล้วก็อนาคตคิดว่าได้จะพาไปทำบุญตักบาตร <laughs> ด้วยนะฮะก็ปิดคลิปไปเท่านี้นะครับเป็นการมาเยือน Hill Fresco ครั้งที่2นะครับบอกได้เลยว่าครั้งนี้ happy เหมือนเดิมเลยนะครับสิ่งที่สำคัญเพิ่มเติมก็คือเราได้มาพักที่ตรงติดสระว่ายน้ำเป็นวิวที่ดีมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูทิ้งท้ายเอาไว้ว่าห้องวิวสระว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะให้ดู นี่เป็นไงฮะ อันนี้คือห้องวิว สระว่ายน้ำนะครับก็คือนอนตรงนี้มีปานอนตรงนี้แล้วก็มองไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำเลยนะครับ นะ กลางคืนเขาก็จะมีเอาขนมเอาข้าวอะไรมานั่งกินกันตรงริมระเบียงนู้นๆไกลๆตรงนู้นนู่นนะฮะ ฝากไว้เท่านี้ทิ้งท้ายไว้นะครับโล มาอีกไหม ฮะ มาอีกไหมลูก อันนี้ยูโรก็จะโชคดีตอนแก่แล้วก็ตอนนี้อายุเยอะแล้ว14 ขวบแล้วนะครับคราวที่แล้วมา10 กว่าขวบตอนนี้14แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเรื่อยๆโอเค โอเคขอมือก่อน เร็วขอมือ ขอมือเร็วเมื่อกี้ไม่พาไปเที่ยวงอนขอมือหน่อย อ่ะไม่ขอก็ขอมืออย่างนี้นี่นะครับ ส่วนอันนี้คราวที่แล้วตายังไม่ขาวรอบนี้ตาขาวแล้วนะฮะแก่แล้วบ๊ายบายคุณยายคุณยายขอมือหน่อยขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ <laughs> ไปแล้วครับ